เหรอ
เหมือนดาบ
ถ้าเปิดฝั่งเนี้ย
ก็แล้วแต่ลองเปิดดูดิ
ก็แล้วแต่ ยังอีก
เดี๋ยวใจะเย็น
มันเหมือน
อะไร
มันเป็นดาบ
ดาบไม่มันเหมือน
มันเหมือนอะไร
ดาบไง
มึงคิดอะไรแอน
ก็เหมือนดาบไง
ทุกอย่างออกไปลืมซองอังเปาไว้
ไม่ลืมหรอกซองอ่างเปาเขาจะลืมได้ไง
ทุกอย่างไปลืมซองอังเปาไว้
ก็ทำไมเขาไม่เห็นได้อะ
อะไรนะ
ทำไม
ฝากกระติกน้ำเปิดเหรอ เปล่านี่ซองอ่างเปาเขา
เราไม่ได้มีเชื้อสายจีนเลยอ่ะ
นี่ซองแรกในชีวิตพี่เหมือนกันพี่ก็ไม่มีเสื้อสายจีน
เสื้อสาย
เสื้อสายซีน
เสื้อสาย
แต่ตอนนี้พี่จะเป็นคนจีนละ
เสื้อสายซีน
เชื้อสายไหมล่ะ
เชื้อสาย เชื้อสาย
มันหล่นอีกแล้วแล้วมันจะหล่นไหมเนี่ย
แย่จริงๆเลย
แก้วเปิดตลอด
bye
ลองน้ำแข็ง
เออ
bye เจอกันตอนเที่ยง
หล่น
ก็เคยได้กลับบ้าน
แก้วเหรอ
เฮ้ย
เที่ยงเลยเหรอ
11:30
11:30 bye bye บ๊ายบายฮะบ๊ายบายฮะบ๊ายบายฮะ
bye bye
ไปเร็ว ไม่เรียนเหรอเราอ่ะ ไปแล้วฝาก
ได้
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบ
บ๊าย
จ้า
าย
บาย
เอาทุกคน